สัมบอ รับบทเป็นราชบุตรพิชิตราชบุตรฝ่ายซ้ายมือกับน้องแชมป์นะครับพี่น้อง ร้องด้วยเพลงของป่า
พระโอรสพิชิตพระเฝ้า แต่คิดแผนการ ทั้งหมู่ชน คุณชาญเราก็ ต้องการช่วยเชียร์
จะขอให้คิด พิชิตจงข้า จะขอช่วยคิดพิชิตฟังข้าแผนการนั้นหนาสนุกสนานจะขอส่งสวยช่วยประสานขู่รอมานานแล้วเนี่ย
ราชครู
ว่ายังไง
ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน
ถ้าอัญเชิญเป็นชายก็ต้องวางอุบายฆ่าทิ้ง
ถ้า หากอัญเชิญเป็นหญิงพระองค์ควรชิงเข้าเคียเราจะเล่นรักนอกแบบวันนี้จะแอบขึ้นหาขอสร้างเรื่องชั่วไม่มัวช้า จะแหวกผ้า คุยเคียถ้าหากอัญเชิญมันเป็นหญิง
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเรา จะชิงเข้าขยับ
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ
วันนี้จะจูบลูกจับแล้วเรา จะปรับสารเตียถ้าหากเป็นหญิงจะวิ่งเข้ามัมแล้วจับมันปล้ำทำเมียง
ทำในของที่พระองค์ท่านถนัด
เฮ้ยท่านราชครู
พระเจ้าค่ะ
นี่แหละ เป็นสิ่งที่เรารอคอยมานานตอนนี้เสี้ยนหนามหัวใจของเรากำจัดไปจนหมดสิ้น สิ่งสุดท้ายนั่นคืออัญเชิญเท่านั้นเดี๋ยวเรามารับรางวัลก่อน
ไปด้วย